สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับเรามาเล่นน้ำทะเลกันนะครับนี่เรามากับอะไรครับรถแมคโคร อยู่ที่ทะเลหาดทรายขาว สยามชัยนครปฐมอยู่ใกล้กรุงเทพแค่นิดเดียวเองนะครับขับรถประมาณ15 นาทีก็ถึงแล้วนะครับไปแล้วครับแมคโครไปว่ายน้ำ นะครับต่อไปก็นี่นะครับ รถอันนี้จะ ลงไปก่อนนะครับ หนึ่งสองสาม ก็โอเคนะมันก็กว้างอยู่นะ นี่เอ้ยรถแมคโครดำไปแล้วนะครับต่อไปนี่คันนี้นะครับจะลงไปแล้วนะครับ หนึ่งสองสาม จุ๋ม อุ้ยจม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 เราต้องช่วยกลับฝั่งนะครับ เอาละครับ เราไปอยู่ เล่นน้ำกับเพื่อนนะครับ นี่นะครับแล้วนี้ก็ อีกหนึ่งคันนะครับหนึ่งสองสามชิว นะอันนี้ก็ นี่ อีกหนึ่งคันนะครับ ชิว นี่ก็อีกหนึ่งคัน สักพักจมน้ำ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ลาเพื่อนๆทุกคนไปก่อนนะครับ ฝากเพื่อนกดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะครับเขาปิดกี่โมง5 โมงเหรอหรือว่ากี่โมง ตอนนั้นเรากลับกี่โมงกัน เหรอ ไป ไป